ที่เปลี่ยนด้วยรอยยิ้มและมีน้ำตาให้กับมัน หากเปรียบกับดวงดาวให้ฉันหนี ไป จากตรงนี้จากความทรงจำแสนดีที่ยังมีเธออยู่ในนั้นงามดูแสงพลางพรายที่ยังคงอยู่ ตรงนี้ที่เดิมไม่เคยเลือนจางแต่เพราะฉัน ครับ ลา ดู ว่า ว่า
นะจ๊ะอีกอย่างหนึ่งคือถ้าเกิดสมมติว่ามีการไฟไหม้อีกครั้งเดี๋ยวเราจะไปแก้ตัวละครให้ตัวละครกลับชาติมาเกิดนะไม่ว่าจะเป็นต้นมะเขือเป็นปลาบูหรือเป็นเรือนงามอะไรก็ตามเราจะให้เขากลับ
ใช่ครับผม เดี๋ยวเราให้โหวตนะอยากให้กลับมาเป็นอะไรจัดได้หมดทุกอย่าง
ให้ ใช่อยากให้ตัวละครไหนกลับมาเกิดเราจะซีรีส์เราจะดูจนถึงอายุอ่าจนชั้นแซยิตไปเลยดีกว่านะไม่ตายสักทีนึงเป็นซีรีส์วนลูป
ใช่เป็นแบบตำนานรักดอกเหมย
เนี่ยกีอาร์อยู่เลย ตอนนั้นเราเหมือนเก่าเก่ามากเก่าและโบราณมากเลยตำนานรักดอกไม้
เอาแต่นี่ขับรู้จักกันหมดไง
จริง
ใช่ไหม
ใช่ไหนเอางี้เช็คอายุแบบเงียบๆใครที่อายุเกินยี่สิบห้าอัพกรี๊ดออกมาค่ะ นั่นไง เพราะว่าเขาทันกันแน่นอนเลยเจอเธอออนเอ็มเมื่อไรเราคงจะแชทเลยไหมหรือแกล้งแกล้งออฟไลน์แล้วอะไรต่อ แหมเนี่ยทันฉันว่าแล้วมันก็วัยเดียวกันนั่นแหละ อยากดูหรือยังครับ อยากดูแล้ว
เอาเลยไหม
เราต้องให้ดูเลยเพราะว่าซีรีส์วันนี้เนี่ยมีความพิเศษก็คือความยาวทั้งหมดหนึ่งชั่วโมงกว่า
เออ
เออใช่ดังนั้นปุ๊บงานเราจะลากยาวถึงตีหนึ่งนะครับมีใครรีบกลับไหมเดี๋ยวจะมีอ่ามีพวกเกี่ยวกับข้าวสารอาหารแห้งตักบาตร
ครับ ใช่แล้วเดี๋ยวดูเสร็จก็รอดูอมรินทร์ต่อแล้วก็ต่อ
นะคะ ใช่เราจะดูกันอย่างนี้ไปเรื่อยๆดูแล้วดูอีกนะครับอ่ะถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือหน่อยครับเออ
ใน ในแอปช่องสามครับ ไป
งั้นถ้าไม่เสียเวลาเรามารับชมซีรีส์ Remember Me ความรักเขียนด้วยความรักรอบพิเศษกันเลยครับ
เชิญเลยครับผม Enjoy
กับน้องแจมก้าว
ขอบคุณค่ะ
นี่
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ถ้าเกิดใครเคยดูมสามปีสี่เช็คอายุอีกแล้ว
เช็คอายุเหรอ
จริงตอนนั้นเนี่ยหนูก็เป็นหนึ่งในตำนานนะ
ใครใครทันมั้งคะ
ใช่ใครทันบ้าง
แอบแอบกรี๊ดได้ไหม
เออแอบคิดให้เขาหน่อย
ขอบคุณค่ะตื่นเต้น
พี่พี่แจมครับแล้ว
ตื่นเต้นเข้าใจในความรู้สึกแล้วเมื่อกี้
ที่ เออที่ที่จริงอ่ะพี่น่าจะมาร้องเปิดงานให้ผมนะครับ แล้วเอาผมไปไว้ตอนสุดท้ายเลยก็ยังดี
เออ
ลองลองดีลองดีมีแบบ
อ่ะลอง
พี่ไม่ต้องให้กำลังใจผมหรอกครับอะไร
อะไรนะลองอะไร พี่ชอบ
เออแล้วแล้วเป็นไงบ้างวันนี้ได้มาร่วมงานแล้วก็ได้เล่นซีรีส์เรื่องนี้ด้วยความรู้สึกเป็นไงบ้าง
เอาวันนี้ก่อนเนาะรู้สึกแบบห่างหายกันไปนานกับทีมงาน วันนี้ก็รู้สึกดีว่าได้มาเจอพี่ๆเจอน้องๆและที่สำคัญคือได้เจอแฟนๆที่ชอบหนังเรื่องนี้ แล้วก็รักน้องๆด้วยเป็นเกียรติมากๆเลยค่ะแล้วก็ได้มีโอกาสมาร้องเพลงด้วยตื่นเต้นมากเสียงเสียงแห้งไปหมดเลยยังตื่นเต้นอยู่เลยสั่นไม่ค่อยได้ขึ้นเวทีค่ะ
เฮ้ยแต่โอเคโอเคมากโอเคมากแล้วก็อีกอย่างหนึ่งแจมในเรื่องนี้เนี่ยแจมเป็นมีความสำคัญมากกับตัวแชมป์
ใช่
เพราะหนูเนี่ยเป็นคนที่แบบว่าตั้งแต่ที่แชมป์ขาดกำลังใจเนาะในใน
ค่ะ
อี พี ก่อนๆแล้วตอนนี้เนี่ยเมื่อกี้ได้ดูเกิดการสูญเสียแล้วเออ
ซึ่งสำหรับแชมป์ในมุมนี้รู้สึกว่ามันน่าจะเจ็บปวดมากเพราะว่า
อืม
ไปถึงโรงพยาบาลแล้วแต่ว่าแบบพอเมื่ออากงเสียคือเราได้น้องๆได้ทราบข่าวทางโทรศัพท์
เหมือนว่าไม่ได้ล่ำลาเลยเนาะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
เออ
แล้วก็พอได้มาเล่นซีรีส์เรื่องนี้คือรู้สึกว่ามันมันมีความ challenge ตรงช่วงเวลามันเปลี่ยนอย่างตอนต้นเรื่องอย่างเงี้ยเราเราก็ได้เล่นในความสดใส
อืม
ที่เป็นเด็กหน่อยใช่ไหมอืม
ความเป็นเด็ก ใช่แล้วก็อันนี้ก็ผ่านเวลามาก็เริ่มโตขึ้นแล้วมันก็มีเรื่องราวขึ้นมามากขึ้นหลังจากนี้จะเข้มข้นขึ้นอีกในทุกๆเส้นเรื่องค่ะ
อืม โอ้โห เนี่ย เนี่ยเข้มข้นไม่พอหรอกเมื่อกี้นึกว่านั่งอยู่รถไฟเหาะคนแบบว่าเมื่อกี้ยิ้มอยู่เอาร้องไห้แล้วตอนจบดิ่งเลยนี่กลับบ้านไปนี่เดินจงกรมได้เลยนะเนี่ยซึมเหลือเกินเออแล้วแล้วหนูเนี่ย
เออ ใช่
ตอนที่มาเล่นเรื่องนี้เนี่ยตอนแรกอ่ะเห็นบทแล้วรู้สึกไงบ้างเออนี่ทำเหมือนกับแบบว่ากูไม่ได้เป็น director ต้องทำเป็นอย่างนั้น
ที่จริงเราเราก็รู้ทุก
แต่ทำได้หลาย
ไม่ไม่
อย่างนะ
หน้าที่
ต้องต้องไปรับบทนางสงสัยสงสัยมากเลยแจมว่าแจมเป็นไงบ้างตอนที่ได้เห็นบท
เอาจริงๆถ้าถามคือรู้สึกว่าดีใจอ่ะคือ
เออ
ยังบางทีเหมือนเราปีนี้เราก็สามสิบแล้วเนาะ
โอ้ยเฮ้ยสามสิบ
เราก็ เออปีนี้เราก็สามสิบแล้วเนาะ
จริงปะเนี่ยทำไมทำไมหนูมันดู
การการที่เรา
ทำทำไมพี่หัวร้อนแรงจังครับ
เหมือนว่า หัวร้อนที่ฉันเหรอคะ
สามสิบเหมือนกัน
อ๋อเหรอ
ก็คือเหมือนตอนพี่นุกบอกว่าจะชวนมาเล่นบอกว่าเรื่องเนี้ยมันมีความแบบมันมันย้อนเวลามันมีความเล่าย้อนก็เลยรู้สึกดีใจที่เราจะได้เป็นส่วนหนึ่งของเรื่องราวที่ได้กลับไปเล่าเรื่องราวในในวัยใสของเราวัยใสของพวกเราแบบเนี้ยค่ะ
อืม เออมันมีเวลา เออ เออวัยใสของพวกเรา
เออ อยากอยากอยากเล่น
ใช่ไหมคะ
คือเห็นแล้วไหมมันมันรู้สึกแบบตื้นตันนะมันเห็นตั้งแต่ยุคจดหมายเราก็เกิดทันนะจดหมายจดหมายแล้วไปเอ่อหลายๆอย่าง
เออ อืม
เอ็ม เอส เอ็น High Five บี บี Line อะไรแบบนี้ค่ะ
ใช่ หนูทันหมดเลย
ทันหมดเลยค่ะ
เออ ของชะเอมอะมีจุดไคลแม็กซ์ของตัวเองไหม อย่า spoil เยอะ
อ่า
อ่าเดี๋ยว
นะ
spoil เยอะเอาสักนิดนิดหน่อยมั้ง
เออ คิดว่าชะเอมจะถึงจุดตรงไหน
เอ่อมีค่ะแต่อาจจะต้องขอพูดนิดนึงว่าว่าเหมือนพอตอนนี้มันเป็นเรื่องของครอบครัว
เออ อืม
เนาะแล้วหลังจากนี้มันก็อาจจะมีความแบบความที่มันไม่ร่าเริงเหมือนกันเหมือนเหมือนตอนที่เราเด็กๆ
โอ้ย
โอ้ยมันจะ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 ดิ่งไปกว่านี้
ด้วยกันเนาะ
ใช่
อีกเหรอครับเนี่ย
มันจะดีไปมากกว่านี้อีกเหรอตอนจบก็คือตัวหมาที่เลี้ยงอยู่งับคอชะเอมตายนั่นเอง
ใช่ ตายอีกแล้วเรื่องนี้
เออ นั่นแหละ
เออ
แต่ก็แบบว่าได้เจอทั้งรุ่นเล็กรุ่นใหญ่เยอะมากเลยเนาะน้องแจมเนาะ
ใช่ค่ะใช่สนุกมาก
อ่ะ นอกจากน้องแจมแล้ววันนี้มีอีกหนึ่งคน
อุ้ย
ที่เราเป็นนักแสดงพิเศษของเรื่องนี้ เพราะว่าถือว่าเป็นซีรีส์วายเรื่องแรกๆของเมืองไทยด้วยซ้ำหรือเป็นซีรีส์ไทยเรื่องไม่กี่เรื่องที่เราเอาคนที่
ผมว่าเรื่องแรกเลยแหละมั้งนะถ้าเป็นซีรีส์วายเนี่ย
ซีรีส์วายไม่รู้เรื่องแรกหรือเปล่า
ครับ
แต่ซีรีส์เราเนี่ยคือเรื่องแรกแน่นอน คือเราได้ได้นักแสดงซึ่งเขาเป็นคนที่มีร่างกายอาจจะไม่สมบูรณ์ทางร่างกายมาร่วมแสดงด้วย วันนี้เขาก็มาอยู่ตรงนี้นะครับ ขอเสียงปรบมือให้กับพี่ชมพู่ด้วยครับ อยู่ไหนเอ่ย
ครับ อยู่
ไหนเอ่ย
เอาอยู่ฝั่งนี้แล้ว
ไหนโอ้ยโอ้ยเออ นี่ไงคุณคุณต้นน้ำไป
สวัสดีครับ
ขอเสียงปรบมือให้พี่พี่ชมพู่ด้วยครับโอ้โอ้อ่าตรงนี้ก็ได้ว่าถ้าเข็มขึ้นก็มันจะหนักไปหรือเปล่า <laughs> คือหรือว่าต้นน้ำช่วยได้ อ่าอ่าอ่าเออ เออโอ้ไหวไหมไหวไหมต้นน้ำแล้วเวลาเราถ่ายทำเนี่ย เราต้องมีแบบว่า นี่พี่ชมพู่ต้องไปทุกที่ นี่เดี๋ยวเขาไปนครนายกให้ดูอ่าอ่ะโอเคนี่ไงขอไม้ให้น้องชมพู่อีกหนึ่งตัว อ่าได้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 อ่ะเป็นไงบ้างน้องชมพู่ครั้งแรก
เออไม่เคยรู้มาก่อนว่าการแสดงละครมันแบบว่าเอ้ยมันต้องไปเช้ามากๆเลยอะไรเงี้ยเราตื่นตั้งแต่ตีสี่ต้องไปถึง
เออ
location หกโมงเช้าอะไรเงี้ยเวลาที่ต้องออกต่างจังหวัดนะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าถ่ายในกรุงเทพนี่ก็สบายๆมากกว่าค่ะแล้วก็มันยากเหมือนกันเนาะการถ่ายละครแบบว่าต้องถ่ายซีนหนึ่งฉากหนึ่งเนี่ยถ่ายหลายรอบพูดหลายรอบมากๆเลยค่ะแบบมุมกล้องมุมนั้นมุมนี้
เออ ใช่
ค่ะ
พูดเดี๋ยวหรอกเดิมๆแต่เดี๋ยวแคบเดี๋ยวกว้างเดี๋ยวขอคัดนี้ฝั่งนู้นฝั่งนี้อะไรอย่างเงี้ยเนาะโอ้ก็แบบว่ามีความยากแต่เราอะ
ใช่ ค่ะค่ะ
มันคงทำให้รู้ว่าช่วงเวลานั้นมีค่าแค่ไหน โอ้ไม่อาจเดินกลับไป ตรงนั้นตรงที่เคยไกลเธอยิ้มให้กันบอกรักส่งถ้อยคำผ่านข้อความอีกครั้ง
ถึงจะร้องไห้แค่ไหนก็ก็ดีใจกว่าตู้ใส่วิก
อย่างน้อยก็มีเรื่องดี อย่างนั้นก็มีเรื่องดีๆเกิดขึ้นในชีวิตของโนเนม แต่โนเนมเนี่ยไม่ได้ใส่วิกแต่คนบอกว่าแชมพูต้องเข้า ผมมีน้ำหนักมากนึกว่าแพนทีนเข้ามาตลอดเวลาจังหวะสะบัดผมคือเลิศมากเนาะโนเนมเนาะอ่ะมาที่แชมป์บ้างเมื่อกี้ก็เป็นซีนดราม่าของแชมป์เลย เพราะแชมป์เองเนี่ยความสวิงของตัวละครเกิดขึ้นมาก ในอดีตเขาเป็นคนร่าเริงแจ่มใส
ครอบครัวอบอุ่น
ครอบครัวอบอุ่นกินแต่ปลาส้มแต่ตอนนี้เนี่ยชีวิตเริ่มตกเหวแล้วแล้วซีนที่ทั้งรถตู้ในซีนก่อนหน้านี้เนาะแล้วก็มาซีนรถเมล์อีกชื่อเธอมีอะไรกับรถแล้วร้องไห้ในรถเยอะมาก
มีข้อกับยานพาหนะอะไร
ใช่ คิดว่าตอนนั้นเนี่ยทำการบ้านอย่างไรบ้างเพราะว่ามันต้องแบบสดๆแล้วสถานการณ์คือร้อนรถตู้ที่เห็นไว้เป็นฉากกลางคืนของ อี พี ก่อนนะเนาะจริงๆแล้วมันคือถ่ายกลางวันแต่เราผ้าดำคลุมไม่เป็นกลางคืน ดังนั้นปุ๊บ ไหนเติ้ลลองแชร์ฟังหน่อยว่าเป็นยังไงบ้างกับซีนนั้น
ก็ ปล่อยจอย เหมือน <laughs> เราถ้าเราถ้าเราคิดมากมันก็จะเล่นไม่ออกไงฮะเราก็ปล่อยสบายๆไปแล้วลองเข้าซีนดู
อืม
เพราะว่าก็อย่างแบบ อันนี้มันเป็นซีนแบบ ที่ถ่ายตอนนั้นก็เหมือนช่วงแบบกลางๆคิวแล้ว
กลางกลางคิว
เพราะว่าแรกๆเรามีมีซีนดราม่าเหมือนกัน แล้วเรารู้สึกเรากดดันเราเครียดอะไรเงี้ย แล้วก็เราเล่นไม่ออก
อืม
ก็เลย อันนี้ก็เลยลองแบบ ฝึกเปลี่ยนวิธีคิดดูลองแบบเราปล่อยจอยเข้าไปในซีนลองรู้สึกกับตัวละครจริง ๆ ว่าตัวละครเขาคิดอะไรอยู่ทำอะไรอยู่แล้วรู้สึกยังไง
อืมอย่างนี้นี่เองนี่ตอนนี้ฉันว่านะโรงหนังข้างนอกนะคิดว่าพวกเรามาปฏิบัติธรรม คือมันดิ่งเหวมากฉันสัญฉันสัญญาว่าปีหน้าฉันซีรีส์ฉันจะแบบว้าวตลอดเลยเนาะให้รู้สึกว่าแบบว้าว อย่างเงี้ยนัวกันเข้าไปจริงเรื่องนี้เนี่ยนัวอะไรก็ไม่รู้ จริงแล้วไอเนี่ยไอพวกหนังหน้าโรงเนี่ยไอเจมเนี่ยเคยบอกว่าพี่สนุกเขาเป็นคนตลกนะทำไมซีรีส์เขาดูเศร้าเศร้า ชีวิตเขาเป็นซึมเศร้าหรือเปล่า เออจริงๆก็บ้านไฟไหม้อะเจม อ่ะโอเคแต่วันนี้เนี่ยเดี๋ยวมันจะมีคำถามจากแฟนคลับด้วยอ่าซึ่งเนี่ยเขาไว้ในพระอกอันนี้นะคะ
ครับผม เรียกว่าอะไรนะ
อัน พระอก อืมนี่บางทีเราก็หัวเราะแกล้งๆหัวเราะก็ได้นะเพราะว่าข้างนอกเนี่ยคิดว่าเราอะปฏิบัติธรรมแล้วตอนนี้ก็ว่าข้างข้างนอกบอกว่าเฮ้ยกูว่าข้างในอะถ้าจะต้อง ไอ ซี ยู แล้วล่ะมึงรู้สึกดิ่งดิ่งเหมือนดูหนังเศร้าก็เศร้าจริงอะเนาะที่หนังเออ ต้นน้ำไม่มีพูดเล่น วันนี้ น้องๆรู้สึกอย่างไรกับงานวันนี้เออคำถามนี้ก็คือกว้างมากเลยอ่ะตัวแทนตอบสักหนึ่งคน เออเอาวันพรุ่งนี้ก็ได้
ครับ ก็ จริงๆผมได้ดูไปแล้วหนึ่งรอบนะครับสำหรับสำหรับตอนนี้แต่พอได้มาดูในโรงหนังรู้สึกว่าหลายๆอย่างมันเติมเต็มเนาะไม่ว่าจะเป็นเสียงภาพที่ใหญ่ขึ้นเราเห็นภาพกว้างขึ้นก็รู้สึกตื่นเต้นครับแล้วก็ยังรู้สึกไม่กล้าดูตัวเองเหมือนเดิมครับ
เออ อ๋อเรามีการ react กับหนังหน้าโรงมาก่อนแล้วนี่ทำตัวเหมือนไม่รู้อย่างเนาะทำบทรับบทเป็นนางสงสัย
อ่า
เอออ่ะ
ครับ
คำถามถามไตเติ้ลถ้าเป็นเพื่อนแชมป์จะแนะนำแชมป์ยังไงบ้างเออ อยากแนะนำแชมป์ยังไงบ้าง
สู้ๆมันกดดันอะไรผมเยอะแยะวะ
ตอนนี้มึงก็สู้ๆนะเติ้ลนะ
เอาเรื่องเป็นคนสู้ๆด้วยโอเค
ตอนเนี้ย เออเสียงมึงดูเหมือนแบบเรียกเหมือนกับสูญเสียอากงอยู่มึงกูว่าตอนเนี้ยมึงโทรหาพี่แอนนาชมชื่นเถอะเขายังมีชีวิตอยู่เนาะเออตอนนี้มึงดูซึมอ่ะพี่แอนนายังไม่ไปไหนเขายังอยู่
ดู ดูกดดันกว่าแชมป์อีก
ครับประมาณนั้นแหละครับ
นะ อยากให้โนเนมเรียกชื่อเอ็มดังๆค่ะ เออ เรียกชื่อเอ็มหน่อยเรียกชื่อเอ็มแล้วหันมาเอาอยู่ตรงกลางเลยดีกว่าเออ เรียก
ใส่ไม้หูแตกนะถ้าโก
นี่นี่ ยายแก้มไปญี่ปุ่นมายายแก้มบอกว่าคนญี่ปุ่นบอกว่าโนเนมชีวิตจริงอ่ะเขาเป็นซึมเศร้าจริงๆหรอคะทำไมเขาดูซึมจริงๆด้วยอ่ะเหตุการณ์จริงเขาดูเงียบๆนี่จริงๆเขาเป็นคนคนไม่จะเรียกตลกก็ไม่ใช่เขาเป็นคนร่าเริงเหมือนกันนะเอาจริงมันแสบในอีเติ้ลเนี่ยอ่ะ เอออ่ะเรียกเรียกแบบเสภาให้อ่ะน้องเฟิร์สอยากเล่นแนวไหนจ๊ะ
จริงๆก็ มันมันมีหลายแนวมากที่เราชอบอะไรเงี้ยครับ ช่วงนี้ผมก็ติด The Ghost คราวที่แล้วก็คือผมมาเปลี่ยนไปเรื่อยๆผมออกทุกรายการเลยไม่ไม่ไม่ซ้ำกันสักทีหนึ่งแล้วแต่ feel
อ่า ยังไง
ครับช่วงนี้ผมติด The Ghost ครับผมอยากแบบล่าท้าผี อยากแบบแต่ว่าเป็นแบบ horror แบบจ๋าๆเลยนะ แบบไปบ้านจริงอะไรเงี้ยอยากเป็นแบบอยากเล่นเป็นกลัวผีไม่ได้อยากเล่นเป็นผีนะ
อืมอ่ะ อยากเล่นเป็นตัว งั้นเฟิร์สมองหน้าพี่ ลองซ้อมก่อน
ถ้ากลัวก็ใช้ได้นะ
ก็คุ้นๆอยู่นะ
นี่ทำไมฉันแค่พูดเล่นๆอืมอ่ามีใครอยากเล่นแนวไหนอีกบ้างน้องมีนน้องจา น้องน้องมีนก่อน
ผม ผมอยากเล่นแนวที่ผมได้หล่อๆบ้าง
เรื่องนี้ก็หล่อไม่หล่อตรงไหนดูผมสิเท่อะ
ใช่ปะ
เออ
ผมว่าดูในทีวีบ้านผมก็แย่แล้วนะ มาดูจอโรงหนัง
มาจอเต็มๆเลย จริง
ฮะเล่นเป็นช่างผมได้ไหมเรื่องหน้า
จริง เออ กูว่าแล้วไงวันนั้นชวนพี่ที่เป็นผู้จัดช่องสามมาอุ้ยเขาแบบว่าน้ำตาเล็ดเลยนึกว่าซึ้งอ๋อขำว่าเลยใช่ไหมตอนนี้น้องได้ไปเล่นตลกหกฉาก อ่ะน้องจาอะไรอยากเล่นอะไร
ครับถ้ามีเป็นช่างตัดผมผมขอเป็นคนตัดผมแล้วกันนะครับ
เออ
<laughs> ผมยาวเหมือนกันเรื่องนี้
เออไปดัดผมทั้งคู่ อ่ะไตเติ้ลอยากเล่นเป็นอะไรปลาส้มนะสิ
เอาแบบ ดักๆทั้งเรื่องแล้วกัน
dark dark นี่ยังไม่ dark ผ่อน Remember fifteen น่ะฆ่ากันทั้งกอง
dark กว่านั้นก็ดีอะ
อยาก dark อีกอ๋ออ่ะอ่ะอ่ะลิตเติ้ลอยากเล่นอะไร
ก็เมื่อกี้มีอะไรนะมีช่างผมแล้วใช่ไหมฮะ
มีผีมีผีด้วย
เออ
เออ
อยากลองใส่วิกแล้วสักครั้งแล้วกัน
เมื่อคุณพูดมาขนาดนี้
อันนี้คือล้อโปงเหรอ
ล้อล้อปมเหรอ
งั้นเราเอาวิกให้เขาเลยดีไหมคะ อ่ะมาแมนอยากเล่นเป็นอะไร
แมนเหมือนไอ้เฟิร์สครับอยากเล่นหนังผีแต่เพราะว่าไม่กลัวผีไงเลยอยากท้าทาย
อ๋อมีแมนไม่กลัวผีเลย
ใช่ ก็เลยอยากท้าทายอยากลองเล่นดู
อุ้ย อืม ต้องพาไปโกนหนวดผีสักตั้งเนาะ
เออ
เออให้รู้จักเจนยานทิพย์บ้าง นี่เขาบอกว่าเฟิร์สร้องไห้ไปกี่ take คะเมื่อกี้ เออ กี่ take
จริงๆเอ่อมันเก็บหลายมุมเนาะหลายมันเก็บกว้างเก็บแคบเก็บเอ่อเก็บโหจริงๆหลายหลาย
เยอะเลยนะ
take เหมือนกันเยอะเยอะเหมือนกันครับ
คือ
มีให้เล่นวนลูปด้วย
เออ
แบบ
คือออกคือกลับบ้านคือพร้อมปวนปลาชึ่งอะไรอย่างงี้ มันเยอะจริงๆ
ใช่แต่มีมันมีอยู่มันมีอยู่มันน่าจะเป็น take take หนึ่งที่พี่สนุกให้เล่นอีกแบบหนึ่งอะไรเงี้ยทุกคนอาจจะไม่ได้เห็นเพราะว่ามันเป็นเป็นอีก
อ่า
feel หนึ่งครับผมแต่อันนี้น่าจะตัดมาเพราะว่ามันดูน่าจะเข้ากับตัวตัวละครแล้วก็เนื้อเรื่องครับผม
ที่จริงเราน่าจะลองเอาอันนี้นะบีเกอร์มาลองน้ำตาว่าในเรื่องนี้ใครชั่งได้เท่าไหร่ของแต่ละคน
ก็ไม่ต้องชั่งหรอกของโนเนมเป็นกิโล อ่ะ